นะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอกาเอกายโนะยังมัคโคสะตานังวิสุทธิยาติ วันนี้พวกอุบาสกอุบาสิกาให้มาประชุมท่านได้บาดกันในในสถานที่นี้ <c oughs> ก็ได้ถือธะดงขวัตถือการปฏิบัติทำเนธชิและก็ได้พาการรักษาทั้งอุโบสถถิลและศินห้าเหล่านี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่การปฏิบัติบูบชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพราะองค์ทรงแสดงให้อุบาสกอุบาสิกามีศีลห้าศีลแปดเหล่านี้พวกโยมบางคนก็ไม่ค่อยได้คิดไม่ค่อยได,ได้พินิจพิจรารณาว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์แก่ชีวิตเท่าไหร่เราก็จำเป็นจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาพินิจพิจรารณาให้ควร เพราะคนเราถ้ามานึกถึงชีวิตความจริงใจเข้าไปในชีวิตแล้วเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีความตายเป็นที่สุดตัวนั้นชีวิตเรามัวแต่ความวุ่นวายหาอยู่หากินหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลียเ้ยงครอบเลี้ยงครัวอยู่ทุกวันทุกคืนไม่มีเวลาหยุด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีความฉลาดเฉลียวจึงบอกว่าเวลาวันแปดค่ำสิ1สี่สิบห้าค่ำให้พวกเธอทั้งหลายจงระกิจการทั้งหลายเข้าไปประพฤติธปฏิบัติธรรมรักษาศีลห้าก็ดีประพฤติกุบมเถรนก็ดีนี่ให้ไปประพฤติธปฏิบัติเพื่อจะระงับความวุ่นวายสับกระายของหัวใจเป็นเวลาตั้งอาทิตย์อยู่ไม่มีเวลาหยุดหย่อน เหมือนอย่างกองไฟที่เผาไหม้อยู่ในป่าใดป่าหนึ่งอย่างนี้ก็ไหม้เป็นุนในชนลงไปเพราะฉะนั้นเหมือนอย่างเราเข้าไปรักษาศีลแปดวันหนึ่งทีหรือเจ็ดวันหนึ่งเทอย่างนี้ก็เท่ากันกับเอาน้ํานั้นเข้าไปพรมไฟให้มันดับลงไปนี่ก็จะเปรียบเทียบก็จงเป็นอย่างนั้นเพราะต้องหาโอกาสจะพักบ้างพักแล้วก็ได้พักทั้งกายแล้วก็ได้พักทั้งจิตทั้งใจนี่ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นศาสนธรรมคําสอนพระเจ้าแม้แต่ศีลห้าก็เป็นประโยชน์ศีลแปดก็เป็นประโยชน์ตลอดถึงศีลสิบศีลสองรอยสิบเจ็ดบุคคลผู้มีศีลเหล่านี้ย่อมยังโรคให้เจริญเพราะอะไรแต่คนที่มีหัวใจเป็นยักษ์เป็นมานเป็นเป็ดเป็นสัตว์ประหลาด ตัวนั้นเป็นมนุษย์แต่ใจนั้นเป็นสัตว์เป็นเปดเป็นว์เตรร์ฉานอย่างนี้พวกเรานี้ีแจะทําให้โรคทั้งหลายเดือดร้อนวุ่นวายนี่เป็นอย่างนี้แต่ส่วนพุทธิมีศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดีจะความทําให้ความสงบความร่าเริงเกิดขึ้นกับบรรดาพวกที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงไม่มี ทำความกระทบเดือดร้อนวุ่นวายให้กับสิ่งเหล่านี้เลยนี่เราดูในเรื่องพุทธศาสนาแล้วย่อมเป็นไปเช่นนั้นแต่โลกบางคนไม่สามารถที่จะมองให้สิ่งเหล่านี้ดูไปว่ามีคุณมีค่าประโยชน์แก่ชีวิตอย่างไรเพราะเอาแต่หัวใจที่เป็นเป็นฟืนเป็นไฟเป็นเปรเป็นยักษ์เป็นอสุรกายเหล่านั้นเข้ามาเผาผัาหัวใจของตัวอยู่ตลอดเวลานี่เป็นอย่างนั้น ถ้ามองลงไปให้ละเอียดอย่างพวกเจติจยมที่เข้ามาทามําความสงบอย่างนี้ถึงจะรู้จักชีวิตที่แท้จริงแท้จริงแล้วเรามากําหนดอย่างเราในขณะที่เราภาวนาอยู่อย่างนี้เรากําหนดถึงความตายอย่างนี้จนให้หัวใจมันหยุดจากนวนวา์ทั้งหมดออกไปจากใจเราจนในวานอดีตอนาคตมีปัจจุบันอย่างปู่เหรียญท่านเทศ ให้มีผู้รู้อยู่ตัวเดียวอย่างนั้นแล้วมองลงไปให้ละเอียดมองตั้งแต่เบื้องต้นคือตั้งแต่ศีรษะถึงปลายตีนมองจากปลายตีนขึ้นมาแขนขวาจากแขนขวาไปแขนซ้ายมองไปทั้งหน้ามองไปทาง้าง,ทางหลังมองสั้นมองยาวแล้วมีอะไรที่เป็นสาระแก่ชีวิตแม้จะดังสังขาร่ังกายของเรานี่เอาหมูเอาเป็ดเอาไก่ อาหารอันใดที่ดีเอามามาเรี้ยงมาทะรุบำรุงเท่าไหร่เธอจงให้เป็นไปอย่างนั้นสวยสดกดงามอยู่ตลอดเวลาแต่หาได้เป็นไปอย่างนั้นไหมนี่พระเจ้าเจ้าทรงกัดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แต่ปวนยัดย,าย่ายไถ่เทแล้วก็ต้องแตกดับทำลายไปนี่นี่แหละพราะฉะนั้นจึงว่าผู้ที่ได้เข้ามาฝึกหัดอบรมธรรมะคาสอนพระเจ้า เมื่อทําใจให้สงบแล้วก็จําเป็นจะต้องน้อมสิ่งสิ่งเรื่องที่เป็นโลกสิ่งที่เราหลงโลกเราเพลินโรคเหล่านั้นเอามาพิจรนารณาว่าสิ่งอันใดเป็นสาระสิ่งอันใดที่ไม่เป็นสาระกับชีวิตแล้วก็มาดูจิตดูใจที่ขณะที่เราภาวนาที่เกิดความสงบมากองดูในขณะที่ไม่เกิดความสงบมีความต่างเปลี่ยนกันอย่างไรบ้างนี่ ตัวนี้ผู้ที่ทำความสงบก็จําเป็นจะต้องต้องรู้ตัวว่าความสงบกับความไม่สงบต่างกันอย่างไรแล้วจิตใจเป็นเป็นไปอย่างไรนี่เนี่ยต้องคิดให้พิจารณาอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามาพิจารณาอย่างนี้แล้วโอกาสที่จะวางโรควางสงสารความมัวความเมาในในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัส นก็เบาลงเบาลงก็จะหามีเวลาที่จะปลีกตัวเข้ามาปฏิบัติธรรมให้เป็นประโยชน์ไปสัมปราอยู่กับพบคือพบหมายหน้าเหมือนอย่างผู้ที่จะไปเรายังอยู่เมืองนนเราก็จําเป็นจะต้องมีเงินมีทองจะไปซื้อข้าวซื้อของก็จําจเป็นจะต้องมีเงินมีทองไปกรุงเทพถ้าเราไม่มีเงินมีทองไปก็ซื้อของไม่ได้เหมือนอย่างที่เราจะตายอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องมีคุณธรรมความดีไว้เพื่อสำหรับที่จะเป็นทะเบียงไปในวันข้างหน้านี่แหละนี่ประโยชน์ตัวนี้เป็นสิ่งสําคัญแต่บางคนไม่ค่อยได้คิด <c oughs> เพราะฉะนั้น <c oughs> ก็มาเห็นพวกญาติโยมมาอุสาหะภาคเพียรพยายามนี่แล้ว <c oughs> ก็อาตมาก็รู้สึกปพื่มใจปีติหน้าอนุโมทนาในสถานที่บางแห่งก็หาคนจะมากอย่างนี้ก็ยากเพราะฉะนั้น กาจะวันนี้ก็จะ,ะแสดงธรรมย่อๆให้พอเป็นคตินำไปพินิจพิจารณาอาตาปิหมายความว่าเมื่อเราบำเพ็ญใจสงบแล้วใจตั้งมั่นใจปราศจากใีบอลเมใจที่รู้อยู่อันเดียวอันนั้นท่านจัดว่าเป็นวิปัสสนา ทำว่าปิดวิพัฒนากับตัวปัญญามันก็คืออันเดียวกันเพราะฉะนั้นลักษณะเช่นนั้นเรียกว่าเรามีกําลังเมื่อเรามีกําลังจําเป็นจะต้องค้นฟ้าเพืพิจารณาสิ่งต่างๆตัวนั้นเป็นหลักสําคัญไม่ใช่จะจยืนตัวมองอยู่อย่างนั้นท่าเดียวยืนมองตัวอย่างนั้นได้เหมือนกันแต่ว่างานตัวนั้นต้องเสร็จแล้วก่อนที่งานตัวนั้นยังไม่เสร็จจําเป็นจะต้องพิจารณาพิจารณาไปกกล แข่งลงไปร่างกายเรามีอะไรมีกระดูกมีแข้งมีขามีมือมีตีนนึกพินิษพิจารณาไปอย่างนั้นนึกส่วนนั้นไปตลอดลงไปตั้งแต่ผมขนรดฝันหนังถึงปลายตีนเบื้องขวาเบื้องซ้ายนึกไปอยู่ตลอดไปได้แต่ลักษณะของปัญญาถ้านึกเช่นนั้นอารมณ์อดีตอนาคตดับ ลักษณะของปัญญาอย่างนั้นจะนึกไปในสิ่งใดพุ่งไปในสิ่งนั้นอันเดียวไม่สิไม่มีสิ่งอื่นมาเกี่ยวก่อนี่ท่านจะเรียกว่าลักษณะของปัญญาไม่สายไปอดีตไม่สายไปอนาคตไม่หยิบตัวนั้นเข้ามามาปรุงอันนี้มาปรุงปรุงเฉพาะเรื่องที่เราคิดตัวนั้นตัวเดียวนี่ลักษณะของปัญญาจะต้องพิจารณาอย่างนั้นเมื่อเมื่อจิตได้เดินได้อย่างนั้นเต็มที่แล้วเราอย่าหยุด พิจารณาให้พอพิจารณาถอยเข้าถอยลงเพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าให้มีอนุโลมปฏิโลมถอยเข้าถอยออกนี่ต้องพิจารณาอย่างนั้นพิจารณามากเท่าไหร่เมื่องานตัวนั้นมากเท่าไหร่ใจตัวนั้นยิ่งสงบงนอนด็อนาคตไม่เข้ามาแทรกแซงใจในขณะที่พิพิจารณาเลยนั่นใจยิ่งมีกำลัง ท่านจังพูดอันหนึ่งว่าพาวีโตบาหูรีกโตเจริญให้มากทําให้มากอภิญญาะจะเป็นไปด้วยความรู้ยิ่งสัมโพธายะจะเป็นไปด้วยความรู้แจ่มนิบายจะสวัตติเมื่อพินิพ์พิจารณาลงเต็มที่ลงไปอย่างนั้นจนไม่มีอารมณ์อาเด,ดอนาคตมีปัจจุบันตัวเดียวพิจารณาค้นฟ้าอยู่อย่างนั้นเมื่อสภาวะเต็มที่ลงไปแล้ว ใจตัวนั้นก็ต้องขาดเมื่อถึงสภาวะความเป็นจริงของจิตในขณะที่พิจารณาอย่างนั้นตัวนั้นขาดลงไปความคิดตัวนั้นหยุดโดยหยุดบางเทีก็หยุดโดยโดยที่เรากำลังพิจารณาอยู่ก็ดับขึ้นทันทีอย่างนั้นเมื่อดับไปทันทีอย่างนั้นก็เห็นสภาวะความเป็นจริงของใจในขณะที่คิดกับในขณะที่ไม่คิด นี่จาพูดภาษาเราถ้าพ,พูดภาษาท่านก็เลยกว่าภาษาของปัญญาที่คิดแล้วมาหยุดคิดใจตอนนั้นวางจากความคิดเป็นอย่างไรนี่มันต่างกันเพระาะฉะนั้นพระเจ้าเจ้าจึงบอกว่าเสลสมาธิปัญญาวิมุตความหลุดพ้นก็ต้องอาศัยเหตุคือปัญญาเป็นตัวค้นฟ้าิินพิจรารณา เมื่อค้นคว้าไปในพิจรณาเสร็จแล้วก็ต้องวางขาดไปจากกันไม่อยู่อันเดียวกันต่างกันอย่างนี้พิดกันพระจันทร์กับกับเมฆหมอกอาทิตย์เวลามีเมฆหมอกเราก็มองไม่เห็นพระจันทร์เมื่อพระจันทร์เด่นเมฆหมอกหมดไปแล้วก็เหลือเฉพาะอาทิตย์ใสแจ๋วอย่างนั้นใครจะว่าอะไรนั่นนั่นท่านเรียกว่าวิสุธทธิธรรม ความบริสุทธิ์หมดจดของใจที่ได้พินิพิจารณาลงไปเต็มที่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นการทําใจก็จําเป็นที่สุดเมื่อใจสงบแล้วจะไปอยู่อย่างนั้นไม่ได้ลักษณะอยู่อย่างนั้นเป็นลักษณะที่เป็นสมาธิไม่ใช่ลักษณะของปัญญาแม้จะกําหนดรู้อยู่ตลอดเวลาก็จริงแต่ไม่ใช่ลักษณะของปัญญาเป็นลักษณะที่หยุดไม่ใช่ลักษณะทํางาน พวกให้ยอมตั้งให้เข้าใจแต่สิ่งเหล่านี้ฟังยากพูดก็ยากเข้าใจยากผู้ที่ปฏิบัติถ้ามีลูกไม้เกิดขึ้นเองแต่เราทำให้เป็นขึ้นเองอย่างนี้ถึงจะรู้เพราะฉะนั้นจึงว่าการปฏิบัติศาสนาคําคำสั่งสอนพระเจ้าเมื่อบกคในใดประพฤติป,ปฏิบัติให้ถึงจุดให้รู้จักความจริงเกิดขึ้นแล้ว ถึงจะรู้ความจริงแบบแผนตำหนักตำนามีมากมายเหมือนอย่างพวกโยมถ้าเปียบลักษณะของปัญญาเหมือนอย่างที่พวกโยมตำขนมจีนนะก็ต้องมลงีลงเลี้ยวลงแรงทั้งต้มทั้งทั้งขยี้ทั้งเวลานั้นก็ต้องเอามาเข้ากระโหลกโรยให้เป็นเส้นออกมานะนั่นลักษณะของปัญญา ต้องทํางานอย่างนั้นไม่ใช่หยุดไม่ใช่หยุดแล้วขนมแช่ลงไปแล้วมันจะไาเป็นก้อนขึ้นมาแลา้วจะมาทานมันก็ไม่ใช่ขนมจีน <c oughs> นี่เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นต้องขยี้ก็ต้องโป่งน้ำพองน้ำพริกสารพัดต,ต้องเหนื่อยเือแต่เข,ขือแต่นัน่นเหมือนการค้นฟ้าเป็นนิพิจารณาก็เหมือนกัน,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 กนต้องค้นอยู่อย่างนั้นเมื่อกำหนดประเทงไม่ได้มีอารมณ์มาใสา่เข้ามาเอาเข้าไปเอด็ดใหม สายเข้ามาก็ต้องเข้าไปใหม่ฮะ,ะเนี่ยเขาไปอย่างนั้นพระเจตมันต้องสู้กันเต็มที่เมื่อมันเมื่อเราสู้ชน,นะใจมุ่งไปที่ใดมุ่งไปที่ผม่ะมุ่งไปอิดที่สองตาหูจมูกลิ้นฟันไปแล้วไปในทั่วร่างกายนี่อย่างนี้เรียกว่าสะดวกไม่มีสิ่งที่มาตัดเพราะนึกถึงถึงลิ้นอ่ะ นึกขึ้นไปขึ้นไปฟ้าลงไปทะเลอย่างนี้ใช้ไม่ได้นั่นไม่เป็นสัมมาวายามมเพียรไม่ชอบมันมีอารมณ์เข้ามาตั้งสติสติขาดนี่เพราะฉะนั้นต้องให้พร้อมเมื่อพร้อมอย่างนั้นแล้วก็เร่งเร่งเร่งเอาเอาให้มากมากเมื่อมากเข้าได้เท่าไหร่เมื่อพิจารณามากเท่าไหร่ เราพิจารณาชั่วโมงความสงบบางเทีเกิดสงบจนทั้งไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องสองสามชั่วโมงก็ได้โจะผู้ใดท่านทำมามานะหลวงตาได้ยินครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังบางเทีอยู่ทั้งสามสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงหรือสองวันสาวันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอุตส่าห์อย่างครูบาอาจารย์อย่างนีู้้อาจารย์ปู่ขาวท่านทัคุยคุยฟังก็จำจำท่านมาเพราะฉะนั้น พวกญาโยมก็ต้องอุตส่าห์สิ่งในโลกมันไม่มีอะไรเป็นสาระแต่เราติดเข้าแล้วมันก็ต้องเดดออกมายากนี่แหละเพราะฉะนั้นเรียกว่าธรรมะคำสอนของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ให้ความจริงท่านจึงว่าปัจจตังเป็นของรู้จฉเพาะตนเราไม่กระทาเราก็ไม่รู้ถ้าเรากระทาแล้วใจสงบหรือใจไม่สงบเราก็รู้เมื่อใจมันสงบแล้วเราก็ต้องรู้ของเรา เมื่อเราสงบแล้วเราเข้าไปพิจารณาอันไหน่ะพิจารณาร่างกายว่าร่างกายนี้ก็จะต้องแตกจะต้องนับจะต้องทำลายก็เกิดปีติใจนั้นน้อมเข้าไปมันก็เกิดความเบื่อหน่ายตายจริงๆน้ำหูน้ำตาไหลปีติเกิดขึ้นนั่นท่านเรียกว่าปีติท่านไม่ท่านท่านไม่เรียกว่าเป็นความโศกเศร้าน้ำหูน้ำตาไหลมันก็สังเวชใจว่าโอ้เรานี่ก็ต้องตายแน่นอน เนี่ยลักษณะของความสงบเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องตามผลตัวนี้เข้ามามันเป็นอย่างนั้นแต่ตัวนี้มันก็ยังมันก็ต้องเอาไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็เข้าไปพิจารณาไปอีกนี่แหละแนวทางมันก็ต้องไปอย่างนี้ตามรูปการจนกระทั่งสงบสงบก็ต้องถอยเข้าไปพิจารณาเมื่อพิจารณามากเหนื่อยก็เข้าสงบสงบแล้วก็ออกมาพิจารณาต้องสู้กันอยู่อย่างนี้ตอลอดเวลาไอั้ มาทีแล้วเข้าไปสงบนิ่งอยู่แล้วก็ไปไปง่วงเหาเข้านอนซะสิ่งนั้นก็ประโยชน์ก็ได้น้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงว่าพกอแกยอมพากันทาความพาดพอเปลี่ยนเอาสองคืนสองคืนอย่างนี้ก็มีความตั้งใจดีเพราะฉะนั้นหลวงตาก็เทศให้ฟังพอแต่เนี้ยเพราะไม่ได้เป็นนักทำทีนักทำโทนักทำเอกมหาปารีนไม่เป็นสักอย่างศึกษาบาลรีก็ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเทศมันก็เพรเตะตา มวยวัดเขาเรียกมวยวัดไม่ใช่มวยมีครูมีมาาอาจารย์บุกทุกเดยวเพราะฉะนั้นก็หลวงปู่ทั้งคอยองค์ตุ๋หลวงอาตมาเอื้นท่านตุ๋หลวงเพราะฉะนั้นก็ญาติโยมก็ได้ตั้งใจ สนับตับฟังแล้วก็ขอให้นอมไปพิพิจรารณาสิ่งอันใดที่เป็นประโยชน์กับชีวิตในอนาคตกับปัจจุบันก็ต้องเอาไปให้ควรพนิพิจรารณาสิ่งอันใดที่เราแบกหนักมากเราควรวางก็ต้องวางซะ่บ้างสิ่งที่มันวางไปได้มากๆแล้วก็ให้มันน้อยลงไปยิ่งดีให้เป็นเป็นชีวิตเป็นชีวิตที่เป็นประโยชน์กับพุทธศาสนาพุทธศาสนาไม่ใช่ตัวใครแนละตัวเรา เพราะวันข้างหน้าเราจะตายถ้าตายแล้วไปเกิดไปทุกขติมันก็ลําบากถ้าตายแล้วไปสู่สุกติมันก็ขึ้นสวรรค์สวรรค์ก็ไปในพานมันก็เป็นสุขไม่ต้องมาเกิดวุ่นวายโลกทุกวันนี้มันวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายเพราะคนไม่ใช่โลกวุ่นวายคนทําวุ่นวาย <c oughs> คนชอบหาเรื่องหาเราก็เกิดความวุ่นความวายเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงว่า เมื่อพ่อแกโยมได้ถนัดตัดฟังแล้วกว็เอาไปพินิจพิจารณาเมื่อเห็นดีเห็นชอบก็จงลงมือประพฤติปฏิบัติต่อนนั้นไปก็จะบังเกิดความสุขความเจริญง,อ,งอ,อกงามในาศาสนธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพชาชาุทธเจ้าดังได้แสดงมาพอสมควรกับกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศและเจนี